เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาออกมาหลายรอบแล้วค่ะสำหรับทางด้านค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคของทางด้านคุณบิ๊กทิติวุฒิหรือว่าคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลังจากที่ศิลปินในค่ายค่ะอย่างน้องคอปเตอร์โดนดราม่าค่อนข้างบ่อยถึงพฤติกรรมของตัวน้องเอง ซึ่งตอนแรกเนี่ยทางด้านคุณบิ๊กก็ได้มีการสั่งพักงาน แต่ว่าก็ยังให้โอกาสเล่นคอนเสิร์ตแบบปิด แต่ว่างดการไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างจังหวัด แต่ก็ต้องบอกว่ายังมีดราม่าอยู่เรื่อยๆค่ะ จนทำให้สุดท้ายเนี่ยทางด้านคุณบิ๊กค่ะตัดสินใจยุติบทบาทน้องคอปเตอร์ ในฐานะการเป็นศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิกไป แล้วก็ให้น้องเนี่ยไปพักแบบยาวๆ แต่ล่าสุดก็ต้องบอกว่าทางด้านน้องคอปเตอร์ค่ะได้บ้านหลังใหม่แล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ โดยตอนนี้ค่ะน้องคอปเตอร์เนี่ยขึ้นแท่นเป็นพระเอกหมอลำน้อยวงศิลป์ศิลปินภูไท โดยทางด้านพ่อวีวีรพงษ์วงศิลป์แห่งวงศิลปินภูไทค่ะ ได้ออกมาโพสต์ข้อความต้อนรับน้องคอปเตอร์ว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ และดีใจที่บักหลาอยากมาสืบสานวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา ซึ่งบรรดาแม่ยกน้องคอปเตอร์เนี่ยต่างก็เข้ามาขอบคุณพ่อวีในครั้งนี้กันอย่างมากมาย ในขณะที่ทางด้าน Facebook ของน้องคอปเตอร์ค่ะก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวค่ะว่า ฝากไว้ด้วยนะครับแม่แม่แม่ชอบไหมน้องคอปเตอร์วงศิลป์ดีใจกับคอปเตอร์ไหมครับ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกคนที่เอ็นดูผมมาโดยตลอด ปีนี้ผมได้บ้านใหม่2หลัง และผมขอให้สิ่งใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นในชีวิตผมและชีวิตแม่ๆให้มีแต่ความเจริญ พบเจอแต่สิ่งดีไปพร้อมกับลูกด้วยเถิดสาธุ น้องคอปเตอร์วงศิลป์บ้านฮักน้องคอปเตอร์1บ้านดุกดิกฮักศิลปินภูไทปู่วีรพงษ์วงศิลป์และก็ต้องบอกว่างานนี้ค่ะเมื่อน้องคอปเตอร์เนี่ยได้ไปอยู่ในวงภูไทก็มีทางด้านแฟนๆแล้วก็เหล่าบรรดาแม่ยกของน้องคอปเตอร์ค่ะ เข้ามาแสดงความยินดีพร้อมกับบอกว่าจะติดตามน้องคอปเตอร์ตลอดไปค่ะ เอาเป็นว่าค่ะยังไงก็คงต้องรอคอยน้องคอปเตอร์ในฐานะหมอลำตัวน้อยวงภูไทด้วยค่ะไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว